Liverpool เอ็กโคเปิดเผยว่า Liverpool ต้องรอเช็คฟิต สามนักเตะอเมริกาใต้อย่างละเอียดอีกครั้งก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้ คนที่หนึ่ง แม็กอลิสเตอร์ ลงเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินา เก้าสิบ นาที ในเกมที่เอาชนะทีมชาติเปรู หนึ่งประตูต่อศูนย์ คนที่สองนะครับ หลุยส์ ดีอาร์ต ลงเล่นให้กับทีมชาติโคลัมเบีย เก้าสิบ นาที ในเกมที่แพ้ให้ทีมชาติเอกวาดอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คนที่สามนะครับ ดาร์วิน นูนเยส ลงเล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัย สี่สิบหก นาที ในเกมที่เสมอกับทีมชาติบราซิล หนึ่งหนึ่ง และทั้งสามคนจะเดินทางมาที่สโมสรลิเวอร์พูล และเข้ารายงานตัวฝึกซ้อมในวันพฤหัสบดีนี้ แต่ก่อนหน้านี้พวกเขาจะได้รับการประเมินในเรื่องความฟิตอย่างละเอียดอีกครั้ง ว่าจะพร้อมช่วยทีมลิเวอร์พูลในเกมที่จะเดินทางไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้หรือไม่ สรุปก็คือนักเตะทั้งสามคนที่เดินทางมาจากอเมริกาใต้นะครับ ดาร์วิน นูนเยส ลุยส์ ดิอาซ และก็แม็กอลิสเตอร์ ต้องรอเช็คความฟิตนะครับ ว่าจะพร้อมลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้หรือเปล่า ต้องรอดูนะครับทุกคน